สวัสดีครับ วันนี้ครูนีจะพามาสอนเทคนิคการหารากที่สามที่มาจากเลขสามหลักยกกำลังสามนะครับ หลักการของมันก็จะเหมือนกับการหารากที่สามที่มาจากเลขสองหลักยกกำลังสาม แต่สิ่งที่เราต้องจำคือเลขสุดท้ายของการยกกำลังสามของเลขโดด ไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า การยกกำลังสามของเลขโดด เมื่อเติมศูนย์ลงไปเช่นสิบยกกำลังสาม ยี่สิบยกกำลังสาม สามสิบยกกำลังสามจนถึง เก้าสิบยกกำลังสาม เก้าสิบยกกำลังสามก็จะได้เท่ากับ สองหมื่นเจ็ดพัน กำลังสองของเลขที่ลงท้ายด้วยห้าเช่นสิบห้ายกกำลังสองมีค่าเท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบห้ายกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับหกร้อยยี่สิบห้าตรงนี้จะมีประโยชน์มากเมื่อ เอ่อเราคิดเลข ยี่สิบห้ายกกำลังสาม ก็จะได้ว่าหกร้อยยี่สิบห้าคูณกับยี่สิบห้าจะทำให้เราลดระยะเวลาในการคิดเลขลง คือถ้าเราฝึกทำบ่อยๆ ทำโจทย์บ่อยๆเราก็จะทำข้อสอบแบบนี้ได้ง่าย คราวนี้เราลองมาดูโจทย์กันว่าเราจะหาคำตอบนี้ได้ไหม จงหาผลบวกของ รากที่สองของหกร้อย ยี่สิบห้าและรากที่สามของ สิบสองล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราอาจจะรู้ค่าของ รากที่สองของหกร้อยยี่สิบห้าก็คือยี่สิบห้าส่วน รูทที่สามของ สิบสองล้าน แปดแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่เป็นเท่าไหร่ อันนี้เหมือนจะทำได้แต่เราก็ทำไม่ได้เพราะมันจะติดหลักสิบ อันนี้เป็นตารางที่เราต้องจำนะครับในการ ยกกำลังสามของเลขโดด จะทำให้เรา หาเลข กำลังสามที่เป็นหลักหลักหน่วยได้ค่อนข้างเร็ว เช่นสองยกกำลังสามก็มีค่าเท่ากับแปด สามยกกำลังสามก็จะมีค่าเท่ากับยี่สิบเจ็ดดังนั้นหลักหน่วยก็คือเจ็ด จะสังเกตเห็นว่าสองกับสาม เจ็ดกับแปดมันจะตรงข้ามกัน ถ้า เลขเจ็ดยกกำลังสามเลขที่ลงท้ายด้วยก็จะเป็นสาม นะครับส่วนสี่ ห้า หก มันจะเหมือนกับตัวมันเอง คราวนี้เราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ จงหารากที่สามของ เก้าล้านแปดแสน สามร้อยสี่สิบสี่ อันดับแรก เราก็ต้องแบ่งตัวเลข ทีละช่วงช่วงละสามตัว นับจากหลักหน่วย จะเห็นว่าเลขหลักหน่วยลงท้ายด้วยสี่แสดงว่า ตัวที่ยกกำลังสามก็คือสี่ ต่อไปเป็นการหาหลักร้อย เลขโดดที่ยกกำลังสามแล้วไม่เกินเก้า ก็คือเลขสองนะครับ ส่วนในการหาหลักสิบ เราต้อง คิดจากหลักร้อย ยี่สิบอะไร แล้วยกกำลังสามได้ค่าไม่เกิน เก้าพันแปดร้อย เราต้องสุ่มเลขโดยคิดค่าที่ ต่ำหรือค่ากลาง นะครับ ในที่นี้ก็คือ ยี่สิบคูณยี่สิบคูณยี่สิบ ก็เท่ากับ แปดพัน มันก็ยังน้อยกว่า เก้าพันแปดร้อย เราลองเพิ่มเป็น ยี่สิบสองคูณยี่สิบสองคูณยี่สิบสอง มันก็จะได้มากกว่า เก้าพันแปดร้อย ก็ไม่น่าใช่คำตอบ เราลองมาดู ยี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบเอ็ด ก็จะได้ เก้าพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ดูแล้ว ยี่สิบเอ็ด เป็นค่ามาก ที่สุดที่ยกกำลังสามแล้วไม่เกิน เก้าร้อย เก้าพันแปดร้อย ฉะนั้น หนึ่ง คือหลักสิบ เราลองดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ จงหารากที่สามของ หนึ่งร้อยเจ็ดล้านแปดแสนห้าหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เราจะเห็นว่า หก เป็นหลักหน่วยของเลข ชุดนี้ ก็แสดงว่า เลขที่ยกกำลังสามก็คือ หก นั้นหลักหน่วยก็คือ หก ส่วนหลักร้อยก็คือ ตัวอะไรที่ยกกำลังสามแล้วไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ด ก็จะคือ สี่ เมื่อเราได้ สี่ เป็นหลักร้อยแล้ว เราก็มาคิดว่า สี่ เอ็กซ์ อะไรหรือ สี่สิบ อะไร ยกกำลังสามแล้วได้ค่าไม่เกิน หนึ่งแสนเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ เราก็ต้องมาสุ่มเลขโดยที่คิดค่ากลางหรือค่าต่ำไปก่อน ในที่นี้คือเราจะคิดที่ สี่สิบห้า คูณ สี่สิบห้า คูณ สี่สิบห้า มันจะได้ค่า เก้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซึ่งยังน้อยกว่า หนึ่งแสนเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ เราลองดู สี่สิบเจ็ด คูณ สี่สิบเจ็ด คูณ สี่สิบเจ็ด ก็จะได้ค่าน้อยกว่า หนึ่งแสนเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ เราลอง confirm อีกตัวหนึ่งคือ สี่สิบแปด คูณ สี่สิบแปด คูณ สี่สิบแปด มันจะได้ค่ามากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ นั้นแสดงว่าหลักหน่วย ของเลขชุดนี้ก็คือ เจ็ด คำตอบก็คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก